อัปเดตเทศกาลตรุษจีนมาแล้วจ้าเร็ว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 ดูเหมือนจะมี Space Titan คุ้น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 รอบนี้เป็นรถไฟฟ้าเวอร์ชั่นกระบะใช่ไหม <laughs> โอเค คล้ายๆ Cybertruck เลยนะ แล้วก็มีการเพิ่มกล่องเข้ามา นี่รถใหม่ที่ได้จากการสุ่มใช่ไหม อันนี้คือเหรียญในเกมที่เราต้องไปเก็บมาเพื่อเอามาสุ่ม มีโอกาสได้รถนะ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ แล้วก็มีโอกาสได้ปืนด้วย เป็น Dragon Launcher เลยเหรอ รถเหลืออยู่อีก 2,489 คัน สุ่มครั้งละ 79 โร โอ้โห ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่เพื่อเราน้องรักจัดไปเลย มาดูกันดี 10 กล่องเราจะได้อะไรบ้าง รถจะออกไหมรถจะไม่ออกไม่เห็นเลยเว้ยได้แต่ Dragon Charm ปืนยังไม่ได้เลยน้อง ไปเดี๋ยวนี้เราเดินทางด้วยรถถังคันเก่งคันเก๋าของเราเหมือนเดิม รู้สึกว่าจุดที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยจะอยู่ตรงประมาณ 2,800 เมตร ไม่ใกล้ไม่ไกลก็คือรถถังใส่ skin นี้คือบอกเลยอย่างเท่เป็นไง ฟิสิกส์ของตีนตะขาบยังไม่หมุนเหมือนเดิมนะ แม้ว่าเพลาจะหมุน แต่ตีนตะขาบยังไม่หมุนเหมือนเดิม ความเร็วยังคงที่ช้าเหมือนเดิม เมื่อกี้ลองยิงคาซอมบี้ไปหนึ่งตัว โอ้ ได้ตังค์ด้วย นี่มันก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูซิจอดก่อน เอาล่ะนั่นคือซอมบี้ใหม่อะโอ้โห มา เดี๋ยวเราจะใช้ Godly Desert มา Deagleฮัลโหลเปี้ยง headshot โอ้ยอุ้ยหนึ่งตัวได้ 8 เงิน โอ้ น้อย น้อยมาก มาดูกันว่ากระสุนกับแกอะไรจะถึงก่อน ดูท่าจะแกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบนตัวบนตัวบน ใส่ชุดตัวจีน ใส่ชุดตัวจีนอยากได้จังเลยเสื้อแดง ปักเรียบร้อย headshot ไป เฮ้ย ตรงนี้มีของ เฮ้ย มีซองอ่างเปาด้วย มองซ้ายแลขวาให้ดีนะ เอ้ย อะไรอะอันนี้ เอาเฮ้ยระเบิดดีกว่า เฮ้ย ระเบิดระเบิดระเบิด ตูมตูมไม่ตูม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 ดิ เอาเป็นประทัดเว้ยไม่ใช่ระเบิดแรงอ๋อเป็นแค่ประทัดมาแต่ว่าอ่างเปาอ่างเปาได้ทีละ10เอ้ยดีขึ้น เมื่อกี้รู้สึกตรงนี้จะมีอีกหนึ่งอ่างเปาใช่ไหมนี่มาอุ้ยได้2ถ้าเป็นอ่างเปาก็คงจะสุ่มเหมือนนะพี่มาเดี๋ยวขอดูไม้เท้าตีสุนัขก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอาวุธว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยงูออกมาเอาแล้วไม้เท้าตีสุนัขเป็นไม้เท้างูเอาทำไมอะเก็บไปไม่ได้อะทำไมมันเป็นไอเทมที่เก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้อะแง่โอ้แย่เลยเก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้อะเดี๋ยวลองฆ่าบอสดูกันว่าได้เหรียญเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหลักๆที่อัปเดตเข้ามานี่ก็คือกล่องสุ่มอันนี้ใช่ไหมมาลองฆ่าบัฟก่อนได้เท่าไหร่โอ้ได้เยอะอยู่มาบอสบอสบอสก็บอสดีบอสก็บอสดีไงอะทีเดียวแตกทีเดียวแตกอ้าวบอสไม่ได้ตังค์เหรอโอ้ฆ่าลูกน้องได้นะแต่ฆ่าบอสไม่ได้ตังค์อะนี่ได้เยอะได้เยอะรวยกันเลยทีเดียวฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด เอ้าเฮ้ยมันยิงตัวเองได้ด้วยไว้ประมาณนี้เจอกันใหม่พัฒน์ไปฮะ